I was shining on the city lights. All this doubt around me, damn, but look, I got it right. Don't you try to hit me now, you live a petty life. All those nights I laid awake, I pray for better life. Now I wake up with a baddie like I said I might. This a better life, you never tried, I bet it right. This a better life, you never tried, I bet it right. You been stuck just where you at because you never tried. Want a better life, I had to try, I bet it right. Yeah, I just took a chance and yeah, let me right. Look, I just took a chance and yeah, I rolled the dice. Yeah, women I'll be bad because the vocal's nice. But yeah, I must admit that this ain't overnight. Yeah, I just hit the double with the jackpot. I'm in the snow that's in New England, but I'm die high. Now I'm an addict for the music.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania นะคะ โอ้โห เมื่อคืนเนี่ยค่ะ หลับสนิทมาก ตั้งแต่ประมาณทุ่มนึงเนาะ จนกระทั่งถึง6โมงเช้า คือตอนนี้รู้สึก fresh มากเลยค่ะ วันนี้ก็พร้อมแล้ว พร้อมไปลุยไปเที่ยวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะเที่ยวไหนบ้าง เพราะว่าแผนเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นไง เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้แอดมินเอเนี่ยจะพาเราไปเที่ยวไหนบ้างค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Grand Central Terminal ค่ะ และตรงจุดที่เราอยู่เนี้ยอยู่หน้า Oyster Bar นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย ตรงนี้ค่ะมีกิมมิคเป็นกำแพงที่กระซิบได้ ก็คือถ้าเราไปพูดมุมนู้นเราจะได้ยินอีกมุมหนึ่งนะคะ
ต้องครับ
เดี๋ยววันนี้ไมค์เนี่ยจะอยู่ที่แอดมินตูนคนเดียว ใช้แอดมินเดเนี่ยไปพูดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไมค์แนบไปที่กำแพงว่าทุกคนจะได้ยินไหมว่าเขาพูดว่าอะไร โอเคตามไปดูกันค่ะ
อืมใช่
โอเค มาแล้วมาแล้ว มาค่ะ เรายืนรออยู่ที่มุมนู้นอะแอดมินเออยู่ที่มุมนั้น โอเคกำลังเดินไปละ โอเค เดี๋ยวขอแนบหูก่อน โอเค โอเคค่ะแอดมินเอกำลังจะพูดละ เดี๋ยวรอฟังนะคะทุกคน
ทุกคนครับ ขอ100,000 sub ได้ไหมครับ อยากได้รองเท้าใหม่แล้วครับ ขอ100,000 sub นะครับ ช่วยกด sub กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ
โอเคค่ะ คือตรงนี้ได้ยินชัดมากเลยตูนก็ว่าน่าจะได้ยินอยู่นะ
ก็ตามนั้นนะครับทุกคนขอคนละ1 sub ครับ
แต่เมื่อกี้แอบ replay ดูอ่ะ ชัดมากเลยนะโอเค
ชัดนะชัดไหม
เดี๋ยวถ้าไงเราไปดูส่วนอื่นของ Grand Central Terminal กันต่อค่ะ
ครับตอนนี้เนี่ยนะครับเราก็อยู่ที่ Main Concourse ถ้าเกิดทุกคนเห็นเนี่ยตอนนี้คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะ
ใช่ค่ะเราจะบอกว่าบรรยากาศพอเข้ามารู้สึกว่าสวยมากเลยเนาะ
สวยนะ
เป็นแบบว่างานศิลปะเยอะแยะมากมายไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดการที่ทุกคนเนี่ยจะต้องใช้ Public Transportation ในนิวยอร์กเนี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องใส่หน้ากากด้วย
จริงๆที่นี่เนี่ยฮะเขาว่ากันว่าวันที่ยุ่งๆเนี่ย มีคนผ่านไปสัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ย7-8 แสนคนนะฮะแต่ตอนนี้ถือว่าเบาบางมาก
เยอะมาก ใช่
7-8 แสนคนนี่คือประชากรของเมืองซานฟรานซิสโกเลยนะฮะไม่น่าเชื่อ
เออจริงๆดีนะเนี่ยที่วันนี้คนไม่เยอะมากเพราะว่าถ้าเกิดคนเยอะมากๆเลยเราคงโหอัดคลิปกันลำบากแน่นอนเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ เพราะว่าในที่ Grand Central Terminal เนี่ยนอกจากจะแบบเป็นสถานีรถไฟที่เก่าแก่แล้วเนี่ยยังมีอะไรอีกมากมายมีทั้ง Apple Store มีทั้ง Market มีทั้งของกินมีทั้งกิมมิคอะไรต่างๆเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Apple Store แล้วนะคะโห เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปฝากค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Grand Central Market แล้วค่ะ ลงไปข้างล่างนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราลงไปดูว่า Market ของเขาเนี่ยมีอะไรขายกันบ้าง
ใช่
ไปค่ะ ไปค่ะ เขามาดูกัน
ใช
โอ่ เค เขามาดูกันเลยค่ะ โอ้โห แบบมีความรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในตลาดอะไรสักอย่าง
ตลาดไฮโซ
เออแบบดูดีมาก ตอนนี้เราก็อยู่ตรงทางออกแล้วค่ะ
ทางออกไป Lexington Avenue ครับ
ใช่ เดี๋ยวมิเน่จะเล่าให้ฟังถึงไฟสวารอฟสกี้ข้างบนนี้ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ทุกคนดู
ไฟด้านบนนี้เนี่ยนะครับเป็นไฟของ Swarovski กว่า 1,500 ชิ้น สวยมาก
คือของจริงเนี่ยแบบสวยงามมากเลยค่ะปุ๊บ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  ตอนนี้ตุนเจอร้านผลไม้คือเห็นแล้วแบบมันอยากทานมากเลยค่ะ ทุกอย่างมันสด fresh มากเลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อเชอร์รี่กันดีกว่ามาดูเชอร์รี่
อืม
เชอร์รี่ไปจ่ายเงินกัน
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ Excuse me, how much is this one? เขาน่าจะขายเป็นปอนด์นะคะ เป็นพาวค่ะ โอเค here you go.
You want a bag?
I'm sure, please. ก็ทั้งหมด 19.25 เซนต์ค่ะ 19 ดอลจุด25 ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะอาตีสัก20 คูณ 33
600 600กว่าบาท
ผมปิวมาก ทั้งหมดก็เนี่ยประมาณ 600 กว่าบาทถุงนี้ ก็โอเคไหมอ่ะ
เออซื้อมาแล้ว
เดี๋ยวชิมก่อน
อยากเนี่ย
หวานมาก เนี่ยใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินกลางวันกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
รังราเมง
ราเมงข้อสอบค่ะ หรืออิจิรังราเมน ดูแถวสิคะ ที่อเมริกานี่คนก็ฮิตทานราเมงนะคะเนี่ย แถวยาวมาก นี่คือแถวนะคะนี่แถวแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ ข้ามถนนมาตรงนี้ก่อน ข้ามถนนมา แล้วก็มีแถวตรงนี้อีกค่ะ แถวไม่ได้มีแค่นั้น และนี่ก็คือหน้าร้านค่ะ โอ้โห
หลังจากที่รอมาประมาณเกือบ 40 นาทีเนอะโอ้โห แถวยาวมาก ตอนนี้เขาก็ให้มาทำข้อสอบแล้วครับ อาจจะแตกต่างกับที่ญี่ปุ่นนิดนึงเนาะ ที่ญี่ปุ่นจะไม่มีสีจำได้ แอดมินตูนทำอะไร
ทำข้อสอบอือฮึ
medium หมดเลย จะขอลอกข้อสอบดีไหมเนี่ย
อือฮึ ตูนไม่ชอบตูนไม่ทานเผ็ดอะเนาะเอามีเดียมพอเนาะ
ทำใจ
เดี๋ยวจะแย่
อ่ะ ไอริสเอาอะไรคะ
เออมาแดสแกลเลนคืออะไรอ่ะ
Scallion นี่ใช่ผักซอยอะไรอย่างงี้ป่ะ
งั้นหนูเอาวิทเนาะรวมเอา
วิทดิ นี่นะครับ ในนิวยอร์กก็มีอยู่ประมาณสัก 2-3 สาขาเนาะ ไม่แน่ใจ มีตรงไทม์สแควร์อีกอันหนึ่ง
ในที่สุดเราก็ได้เข้ามาแล้วค่ะ โอเค
Yes, but not here, in Japan.
Yeah.
Not here. With a loyal customer.
<laughs>
Yes.
Sure.
It's the same as Japan, right?
เข้ามาแล้วค่ะ โอ้ โอเค โอ้โห น่าทานมากอะ
คล้ายๆญี่ปุ่นเนาะ
เยอะมาก
จัดไป จัดไปแอดมินตูน เป็นไง
อร่อยมาก
หรอ ขอกินบ้างนะ
โอเค
เวลาเขากินเนี่ยนะ คนญี่ปุ่นเขาบอกว่า
ไม่ต้องซูดดัง
เว ลาจะซูดต้องซูดดังๆ
ๆมา
ต้องดูงี้นี่
โอ้โห
สุดยอดเหมือนเป๊ะ อร่อยมาก หายากอันนี้ อร่อยมาก
อร่อยมาก
หายหนาวเลย
อร่อยมาก ขออภัยทุกคน